คำถามคือแต่
สวัสดีครับทุกคน
บอกว่าใจของเรานะ
เรามาฟังอาจารย์เบียร์กันครับวันนี้
เวลาจะตาย มึงต้องอยู่กับกูนะห้ามตายห้ามได้ไหม
ที่ห้างวิสโก้นะครับหัวทะเล
ไม่ได้กูยังอยากมีชีวิตอยู่บนโลกมึงต้องไม่ตายนะกูอยากมีความสุขต้องตายไม่ตายนะต้องตายอยู่ไหนบอกของเราแหละทำไมห้ามมันไม่ได้
โคราชนะครับ มาฟังอาจารย์เบียร์กันครับทุกคน
ทำไมฉุดรั้งมันไม่ได้นั่นแหละเรียกว่าไม่ใช่ คุณจะดูนะว่าหน้าคุณจะเป็นหน้านี้ไปตลอดไหมนะ
ตลอดค่ะตลอด อ่ะคำถาม มีค่ะนอนสวดมนต์บาปไหมคะ
มันก็ไม่บาปนะคำถามที่กูบวชติดเตียงเหรอ แค่นั้นเลยคือทำไมต้องนอนสวดมนต์นอนติดเตียงหรือเปล่าการทำนอนตลอดเวลาทำเป็นกำลังตอนจะนอนจริงๆแล้วรู้ลมหายใจเข้าออกจนหลับไปเลยให้ทำน้อยที่สุดที่เหลือเนี่ยให้ไปทำอิริยาบถอื่นกัน
ไฮ reaction ไหนบอก ทุกคนเราไปฟังอาจารย์เบียร์กันครับ
ถ้านอนมันจะหลับไงถ้าหลับมึงนั่งมึงจะหลับเลยอ่ะมันจะมาหัวตกหัวว่าแล้วนับภาษาอะไรกับไปนอนสวดมนต์มันจะมีความเพียรในการเผากิเลสที่การจำพระไตรปิฎกมามันคือการท่องจำเรียกว่ามุขปาฐะคือการถ่ายทอดกันทางปากแล้วท่องจำต่อๆกันมาในยุคพระเจ้าโสมหาราชจึงมีการเริ่มให้เอาพระมารวบรวมกันใครจำอะไรได้ไหมพูดออกมาพูดออกมาพูดออกมาเอาที่สอดรับไม่ขัดแย้งแล้วเอามาบันทึกไว้ในพระไตรปิฎกคือเสาหินหรือการบันทึกในตำรับตำราหรือการบันทึกในคัมภีร์ใบลาน
ครับ ครับ
บันทึกและสอบทอดต่อๆกันมาสอบทอดต่อๆกันมาไล่ลำดับไปตามเหตุตามปัจจัยเมื่อไล่ลำดับไปตามเหตุตามปัจจัยมันก็สืบทอดต่อๆกันมาพระพุทธเจ้าจึงให้หลักเกณฑ์ว่าถ้าเราได้ยินได้ฟังเนื้ออาจเนื้อความมาจากใครก็ตามแม้จะเป็นภิกษุผู้เก่งกาจแม้จะเป็นคนที่เคยพูดว่าอันนี้ได้ยินมาต่อหน้าพระพุทธเจ้าเองเลยก็ตามหรือจะเป็นพระภิกษุผู้ทรงธรรมทรงวินัยทรงมาติกาทรงแม่บท เป็นพระเถระผู้ใหญ่เป็นผู้ได้รับการนับเนื้อถือตาก็ตามบอกว่าได้ยินได้ฟังมาจากพระพุทธเจ้าโดยตรงพระพุทธเจ้าบอกอย่าเพิ่งเชื่อไม่ได้ยินมาแล้วอ่านมาแล้วให้จับเอารับคำนั้นไว้ก่อนแล้วนำไปตรวจสอบในหลักธรรมไปตรวจในหลักวินัยหมวดอื่นก่อนว่าเข้ากันได้อย่างดีไหมถ้าเข้ากันได้อย่างดีขึ้นชื่อว่าคนนั้นจำมาถูกโอเครับคำนี้ไปปฏิบัติตามได้เลยแต่ถ้าขัดแย้งกันเป็นโดยประการอื่นแสดงว่าคนเนี้ยจำมาผิดให้ละทิ้งคำนั้นเสียบวกกับเอาไปปฏิบัติแล้วกุศลเจริญไหมอกุศลดับไหม ถ้ากุศลเจริญอกุศลดับอ่ะใช้ได้แสดงว่าถูกต้องทำไปเลย
ครับ
ถ้าทำแล้วอกุศลเจริญกุศลดับแทนอันนี้อย่าทำให้หยุดทำให้ละทิ้งคำนี้เสีย
ครับ
นี่หลักเกณฑ์หลักการที่เจ้าวางไว้ให้เป็นมาตรฐาน
นิพพานคืออะไรครับอาจารย์
นิพพานเกิดไม่ปรากฏเสื่อมไม่ปรากฏเมื่อตั้งอยู่ไม่มีสภาวะอื่นใดปรากฏนี่คือบัญญัติศัพท์ของคำว่านิพพาน
แล้วแบบในชาตินี้เราสามารถทำเป็นนิพพานได้เลยไหมหรือว่าต้องเป็นตามภพตามชาติหลายๆชาติ
ได้ ไม่จำเป็นเราเนี่ยเกิดตายมาตลอดสังสารวัฏยาวนานมากมายมหาศาล
ครับ
เราเคย
ครับ
อกุศลที่เกิดขึ้นแล้วรีบดับให้เร็วๆเลยเช่นเราโกรธมาเนี่ยความอาฆาตพยาบาทอะไรมันเกิดขึ้นแล้วต้องรีบดับความอาฆาตนี้ลงอย่าให้มันเกิดขึ้นมาได้ถ้ามันเกิดขึ้นมาแล้วสาม กุศลใดที่ยังไม่เกิดรีบทำให้มันเกิดขึ้นเร็วๆเลยเช่นการคิดดีละเว้นจากความชั่วการรักษาศีลการเจริญภาวนามีสติรู้อยู่กับลมหายใจมีสติรู้อยู่กับปัจจุบันขณะนี่กุศลที่ยังไม่เกิดทำให้เกิดซะ
ครับ
กุศลที่เกิดแล้วรีบทำให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยการวันนี้ทำวันแรกพรุ่งนี้จะทำอีกวันต่อๆไปจะทำอีกจะทำยิ่งยิ่งขึ้นไปทุกวันไม่ให้หยุดจากการทำวันนี้ทำ5 นาทีอีกอาทิตย์หนึ่งเพิ่มเป็น10 นาทีอีกอาทิตย์หนึ่งเพิ่มเป็น15 นาทีอีกอาทิตย์หนึ่งเพิ่มเป็น20 นาทีเนี่ยเรียกว่าทำให้ยิ่งขึ้นไปตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวปิดอบายได้
ครับ นะ โอเคครับ
คำถามมีอีกไหมคะ กระดาษเห็นเยอะมากเลยค่ะ
เดี๋ยวให้อาจารย์พักผ่อนนะฮะมีไหมฮะถามสดมีไหม
มีใครอยากจะสอบถามมีด้านหลัง
นะครับก็จะมีก็อาจจะซ้ำๆกันนะฮะ
เรียนเชิญได้เลยนะคะ ด้านขวามือของเวทีนะคะ จะมีไมค์ค่ะ
นะ
อ๋อมีไมค์ค่ะ
มันเป็นการตัดตัวเองเวลาจะตบยุงเฮ้ยระงับยับยั้งไม่ตบดีกว่าไม่ไปเบียดเบียนสัตว์ให้ได้ยากศีลห้ามีให้ได้เมื่อมีศีลแล้วมาสู่สมาธิวันหนึ่งคืนหนึ่งฝึกรู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกเราหายใจเข้าพุทหายใจออกโทก็ได้จดจ่ออยู่กับอารมณ์เดียวยืนเดินนั่งนอนให้รู้อิริยาบถในการเดินอย่าไปคิดอย่างอื่นอย่าไปไหวติงกับอย่างอื่นอารมณ์อะไรกระทบปุ๊บทิ้งตาไปเห็นรูปปุ๊บเกิดความพอใจไม่พอใจรู้สึกอารมณ์เข้ามาดีไม่ดีอยากจะโกรธอยากจะเกลียดอยากจะพอใจไม่พอใจอยากได้อยากมีอยากเป็นตัดทิ้งให้หมด กลับมาสำรวจระวังอยู่ที่กับปัจจุบันขณะนี่คือสมาธิวันหนึ่งคืนหนึ่งหาสถานที่อันวิเวกหลีกเร้นรู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกรู้เนื้อรู้ตัวอยู่กับปัจจุบัน5 นาที10 นาที ปัญญาเมื่อรู้ลมหายใจเข้าออกมีสติสัมปชัญญะรู้แล้วพิจารณาตามความเป็นจริงว่าทุกอย่างไม่มีตัวตนจริงทุกอย่างไม่ใช่ตัวตนของเราทุกอย่างเดินสู่ความเสื่อมเราเข้าไปยึดในสิ่งใดเราย่อมทุกข์ในสิ่งนั้นเรายึดในตัวสามีภรรยาเราวันหนึ่งสามีภรรยาเราเดินออกจากเราไปทุกข์ไหมทุกข์เพราะอะไรเราเข้าไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งนั้นแล้วเราเข้าไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งนี้ได้เพราะอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยของความยึดเพราะความอยากเราอยากอยู่กับเขาเราจึงยึดเขาว่าเขาต้องไม่ไปจากเราเนี่ยเรียกว่าความอยากตัณหาหรือความอยากจึงเป็นตัวเริ่มต้นของความทุกข์ร้อนเดือดเนื้อร้อนใจในชีวิตของเราถ้าเรายอมรับตามความเป็นจริงและพิจารณาอยู่ตรงนี้ว่าไม่มีตัวตนจริงนะสุดท้ายแล้วเนี่ยไม่มีความเป็นตัวเป็นตนเลยอาศัยเหตุปัจจัยในการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเพียงเท่านั้นเองเห็นอนิจจังไม่เที่ยงทุกขังเรื่อยๆจะเรียกว่าจิต สามอย่างอันเดียวกันหมดเลยแล้วเมื่ออารมณ์นี้ดับไปจิตก็ดับตาม ดังนั้นจะเรียกว่าจิตได้ต้องผูกอารมณ์นั้นก่อน ก่อนหน้านี้จะเรียกว่ามโนแล้วตามมาด้วยวิญญาณแล้วตามมาด้วยจิตจะเรียกกันคนละบริบทแต่ตายไหมตายหมดเกิดดับหมดถ้าบอกว่าจิตเกิดดับแสดงว่าจิตเนี่ยเที่ยงถ้าจิตเที่ยงเป็นสัสสตทิฏฐิสุดโต่งไปด้านใดด้านหนึ่งแต่ความหมายของพ่อแม่ครูบาอาจารย์อาจารย์สรุปรวมว่าท่านไม่เข้าใจในความหมายคือท่านไม่ได้ศึกษาตำรับตำราท่านเน้นการปฏิบัติท่านจึงเรียกว่าจิต
ครับ
แต่ความเป็นจริงพระพุทธเจ้าเรียกว่าสัตว์คำถามเมื่อกี้เนี่ยที่เขาเรียกว่าสัตว์อย่าไปเติมไอ้ข้างหน้านะคำว่าสัตว์เฉยๆคำว่าสัตว์สัตว์สัตว์เนี่ยตัวเนี้ยคือสัตตาสัตตาสัตโตเนี่ย เป็นผู้หลงยึดติดในวิญญาณอีกทีหนึ่งเป็นผู้หลงยึดติดในขันธ์ห้าไอ้ตัวเนี้ยไม่เกิดไม่ตายเพราะเป็นสภาวะธรรมของการไม่มีไม่เป็น
ครับ
จึงเรียกว่าไม่มีตัวตนจริงเนี่ยเรียกว่าสัตว์มันกระโดดเข้ามายึดติดในขันธ์ห้าอีกทีหนึ่งแต่มันไม่มีตัวตนนะแต่อุปมาอุปไมยเรียกว่าสัตว์เฉยๆคือผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นมีตัณหาเป็นเครื่องผูก
ครับ ครับ
เรียกว่าปัญจุปาทานขันธ์คืออุปทานขันธ์นั่นเองทุกอย่างเกิดดับหมดไม่มีอะไรไม่เกิดไม่ดับสิ่งเดียวที่ไม่เกิดไม่ดับคือนิพพาน
พระพุทธเจ้า
สังคตธรรม
อืม
อสังคตธรรมคืออสังคตะไม่มีไม่เป็น
ครับ
อาจารย์ครับอีกนิดนึงครับ ก็พอเข้าใจนะครับว่าจิตเกิดได้หลายครั้งนะครับ ทีนี้ จิตคือพลังงานนี่มันเป็นลักษณะอย่างไงครับ ที่มีอาจารย์บางพลังงานทางจิตอะไรต่างๆเหล่านี้
มันก็มีพลัง ที่เรียกว่าพลังของฌาน ปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตฌานอากาสานัญจายตนะวิญญาณัญจายตนะอากินจัญญายตนะเนวสัญญานาสัญญายตนะสัญญาวิตติโรธสมาธิ9ระดับระดับที่9เฉพาะอริยบุคคลอรหันต์ที่ทำได้8ระดับแรกเนี่ยทำได้หมด สมณะชีพราหมณ์เหล่าอื่นทำได้หมดมันมีพลังจากตัวนี้แต่ไม่ใช่เขาจึงเรียกว่าพลังจิต พลังจิตนั่นแหละคือมันเป็นพลังแห่งจิตพลังแห่งใจทำให้เกิดอิทธิปาฏิหาริย์อาเทศนาปาฏิหาริย์เกิดขึ้นได้เกิดขึ้นได้ตามหลักธรรมชาติของมันเพราะมันมีพลังไง
ครับ
เรียกว่ากำลังของสมาธิเมื่อมันมีกำลังยิ่งมากเท่าไหร่เนี่ยอิทธิปาฏิหาริย์ก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้นอันนี้เป็นเรื่องที่ ต้องไปพิสูจน์กันเองแล้วอันนี้เป็นโดยหลักเหตุหลักผลเท่านั้นเอง ดังนั้นการที่เรามีพลังขึ้นมาได้ในจิตเนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะเราสงบไงเมื่อสงบจากการพยาบาทเบียดเบียนจิตจึงมีอำนาจแห่งการที่จะสงบระงับในอาการพยาบาทเบียดเบียนนี้ได้แต่ไม่สามารถไปดลบันดาลใครได้นะไปดลบันดาลใครไม่ได้มันเป็นไปตามเหตุและปัจจัยของมันเช่นนั้นเอง นี่คือจิตแล้วจิตเกิดดับตลอดเวลาพระพุทธเจ้าอุปมาอุปไมยอีกแบบหนึ่งคือจิตเกิดดับยังไงเปรียบเหมือนเม็ดฝนเนี่ยตกกระทบพื้น แล้วตกกระทบพื้นมันจะมีฟองอากาศผุดขึ้นแล้วก็แตก
ครับ
ผุดแตกผุดแตกนับไม่ถ้วนเลยพระพุทธเจ้าเนี่ยเรียกว่าอาการของจิตเกิดดับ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 นับไม่ถ้วนเลยไม่มีใครเข้าไปเห็นมันได้เลยเนี่ยเรียกว่าอาการเกิดดับของจิตรู้อารมณ์หนึ่งเกิดดับรู้อารมณ์อีกอารมณ์หนึ่งเกิดดับรู้อารมณ์อีกตลอดวันตลอดคืนเพราะเราคิดไม่เคยหยุดเลยคิดวันหนึ่งวันหนึ่งแสนเรื่องล้านเรื่องไม่ถ้วนเลยและเราไม่เห็นมันด้วยเพราะเราไม่มีสติสัมปชัญญะไปเห็นมันเพียงพอ
ใช่ครับ ครับ
ครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับผมจะนำความคิดเห็นของอาจารย์ ไปพิจารณาให้ถ่องแท้อีกครั้งหนึ่งนะครับว่ามันเกิดอย่างนี้จริงไหม
สาธุจ้ะ สาธุสาธุ
นะครับสาธุครับขอบคุณครับ
อนุโมทนาจ้ะอนุโมทนา
สาธุด้วยนะคะ เป็นคำถามอีกหนึ่งคำถามที่ดีมากๆเลยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นคำถามสุดท้ายแล้วนะคะ ต้องบอกว่าโอ้โห วันนี้ท่านใดที่อยากจะถ่ายรูป อยากจะขอเซลฟี่กับอาจารย์เบียร์นะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะเดินลงไปข้างล่างนะคะ สามารถขอถ่ายภาพได้เลยเตรียมกล้องมือถือได้เลยนะคะ วันนี้ก็ขอขอบพระคุณอาจารย์เบียร์ด้วยขอบพระคุณค่ะ อยู่กับพวกเรา1 ชั่วโมงครึ่งเต็มเปี้ยเลย โอ้โห
ครับ
นะคะ เรียกได้ว่าแฟนคลับก็นั่งแบบไม่ลุกเลย
นะครับ ก็เดี๋ยวตั้งแถวเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับตั้งแถวนะครับ
โอเคเดี๋ยวตั้งแถวนะคะ ดูทีมงานนะคะ
ครับที่ชูมือนะครับ
ทีมงานที่ชูมือ
รบกวนตั้งแถว นะครับผม
ได้เลย
ผม 3 ถุง 100 นะจ๊ะ เปาซูเปอร์นะครับ ขนาด 750 กรัมนะครับ ไปซื้อได้เลยนะที่แผนกนะครับของเครื่องใช้นะครับผมนะฮะของใช้ส่วนตัวนะครับผมเนาะแล้วก็ดาวนี่นะจ๊ะ ดาวนี่ปรับผ้านุ่มนะครับ ขนาด 480 มิลลิลิตรนะครับผม ปกติถุงละ 69 พิเศษเหลือ 48 นะดาวนี่นะ โอ้โห คุณลูกค้าราคาพิเศษให้แล้วนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นอย่า
ตอนนี้ครับต่อคิวถ่ายรูปกับอาจารย์เบียร์นะครับ ที่ห้างวิสโก้โคราชนะครับ อ้าว หมอลำดังขึ้นแล้วครับ